ตำนานผาแดงนางไอ และพญานาคถล่มเมืองหนองหาน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณเมืองใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ชื่อว่าเมืองหนองหานหลวง มีเจ้าเมืองผู้ปกครองอย่างยุติธรรม และมีพระธิดาผู้เลอโฉมชื่อว่านางไอ้คำ นามลือเลื่องไปทั่วแผ่นดิน จนเหล่าเจ้าเมืองและผู้กล้าน้อยใหญ่ต่างใฝ่ฝันได้ครองรักเธอ ทุกปีเมืองหนองหานจะจัดงานใหญ่บุญบั้งไฟ เพื่อบูชาพญาแถน และเปิดโอกาสให้ผู้มีบุญได้มาชิงชัย ผู้ใดจุดบั้งไฟขึ้นสูงที่สุด จะได้แต่งงานกับนางไอ คือคำประกาศของเจ้าเมือง ผาแดงตามหารัก ที่เมืองไกลโพ้น มีชายหนุ่มรูปงามนามว่าท้าวผาแดง ได้ยินเรื่องความงามของนางไอ จึงมุ่งหน้าเดินทางมาร่วมงานบุญ ทันทีที่ทั้งสองสบตากัน ก็เกิดความรักขึ้นอย่างลึกซึ้ง นางไอเองก็มีใจต่อท้าวผาแดงเช่นเดียวกัน ทั้งคู่ลอบพบกันจนความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ท้าวผาแดงตั้งใจว่า ปีนี้ต้องชนะการประกวดบั้งไฟให้ได้ เพื่อได้แต่งงานกับหญิงที่รัก พระคู่แข่งผู้เป็นโอรสพญานาค ในอีกโลกหนึ่ง ใต้เมืองบาดาลของเหล่านาค มีโอรสพญานาคชื่อว่าท้าวพังคี เขาได้มองเห็นความงามของนางไอจากบาดาล เกิดความหลงไหลอยากได้เธอมาเป็นคู่ครอง ท้าวพังคีจึงแปลงกายเป็นมนุษย์ขึ้นมาบนโลกเพื่อร่วมประกวดบั้งไฟเช่นกัน รอจอการประชันบั้งไฟ วันงานบุญบั้งไฟมาถึง ผู้คนเนืองแน่น ท้าวผาแดงและท้าวพังคีต่างร่วมแข่งขัน บั้งไฟของท้าวผาแดงทะยานขึ้นฟ้าอย่างงดงาม แต่บั้งไฟของท้าวพังคีพุ่งสูงกว่า จนผู้คนพากันยกให้เป็นผู้ชนะ ตามสัญญาเจ้าเมืองต้องยกนางไอให้ท้าวพังคี แต่เพราะรู้สึกว่าชายผู้นี้แปลกประหลาด และไม่ต้องการยกธิดาให้ เจ้าเมืองจึงผิดคำสัตย์ไม่ทำตามที่ประกาศไว้ แอคชั่นโศกนาฏกรรมและความโกรธของพญานาค ท้าวผาแดงพานางไอหนีออกจากเมือง ท้าวพังคีติดตามไป และเปิดเผยร่างจริงเป็นพญานาค เกิดการต่อสู้ใหญ่ แต่ท้าวพังคีถูกสังหาร ข่าวการตายของโอรสเดินทางไปถึงพญานาคใต้บาดาล บาดาลสั่นสะเทือนด้วยความโกรธ พญานาคจึงเรียกกองทัพนาคขึ้นมาถล่มเมืองหนองหาน เกิดเป็นมหาน้ำท่วมใหญ่ น้ำจากบาดาลพวยพุ่งขึ้นท่วมเมืองในพริบตา บ้านเรือนพังพินาศ ผู้คนล้มตายมากมาย เมืองหนองหานจมสู่ก้นบึ้ง กลายเป็นหนองหานหลวงดังที่ปรากฏในวันนี้ ลมอุ่นพัดผ่านทุ่งกุดหล่ม กลองแคนดัง ตูมป้าแปะโฮ เพราะวันนี้คือวันที่ชาวเมืองหนองหานรอคอยกันทั้งปี งานบุญบั้งไฟ งานแห่งศักดิ์ศรีและความหวัง ท่ามกลางเสียงหัวเราะของผู้คน มีหญิงสาวนางหนึ่งเดินผ่านอย่างอ่อนช้อย ราวกับสายลมอ่อนแต่งตัวเป็นคน นางคือนางไอ้คำธิดาที่งามที่สุดในสามแดนโลก ชายหนุ่มทุกคนต่างเหลียวมอง บางคนถึงกับลืมหายใจ ผาแดงผู้มาเยือน ในวันเดียวกันนั้นม้าตัวหนึ่งวิ่งฝ่าไอแดดมาอย่างสง่างาม บนหลังม้าคือชายหนุ่มรูปงามในชุดสีแดงลวดลายโบราณ เขายิ้มอย่างมั่นใจ ดวงตาคมเปล่งประกายเหมือนคนรู้อนาคตของตัวเอง ถึงแล้วเมืองหนองหานหลวง เขาพึมพำ ชายหนุ่มผู้นั้นคือท้าวผาแดง พอเขาได้เห็นนางไอครั้งแรก หัวใจเขาก็เต้นแรงจนรู้สึกเหมือนบั้งไฟกำลังจุดอยู่ในอก นั่นนางไอ้คำ โอ้ย แท้แล้วเดะ งามเกินปุถุชน ผาแดงยิ้มก่อนจะเดินเข้าไปทัก นางไอหันมา ดวงตาเหมือนแสงน้ำกลางหนองหานยามเช้า ท่านเป็นไผมาแต่ไสนอ เราเป็นคนที่ตามเสียงหัวใจมาหาเจ้า คู่แข่งจากใต้บาดาล ลึกลงไปใต้พิภพ ในวังวิจิตรของเผ่านาค มีเจ้าชายนาคผู้งามสง่า นามท้าวพังคี แสงจากดวงแก้วบนยอดเขี้ยวมณีส่องสะท้อน เผยให้เห็นภาพนางไอ้คำ หัวใจของพังคีเต้นแรง ครั้งแรกที่เห็นสตรีมนุษย์ เขาก็ตกหลุมรักทันที พ่อข้า ข้าจะขึ้นไปเมืองมนุษย์ ข้าจะไปชิงใจนางไอ พญานาคผู้เป็นพ่อเตือน โลกเบื้องบนนั้นเต็มไปด้วยกิเลสและคำโกหก แต่พังคียืนกราน แสงวาบเกิดขึ้น เขาแปลงกายเป็นมนุษย์รูปงาม แล้วว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำด้วยความมุ่งมั่น บั้งไฟศักดิ์ศรี วันประกวดบั้งไฟมาถึง คนทั้งเมืองล้อมสนาม เสียงชโยดังสะเทือนท้องทุ่ง ผาแดงยืนยิ้ม มั่นใจในบั้งไฟของตน แต่แล้วชายแปลกหน้าผู้มีในตาเหมือนแสงสะท้อนใต้น้ำก็เดินเข้ามา คือท้าวพังคี นางไอรู้สึกแปลกเมื่อสบตาเขา ราวกับถูกดึงดูดด้วยอำนาจเร้นลับ การแข่งขันเริ่มขึ้น บั้งไฟผาแดงพุ่งสูงจนเมฆสั่นไหว เสียงคนทั้งเมืองร้อง โห้ย แต่บั้งไฟของพังคี พุ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็ว แหวกก้อนเมฆเป็นทางยาว จนแม้แต่นกบนฟ้าต้องบินเลี่ยง เสียงฮือฮาดังก้อง พังคีชนะอย่างขาดลอย คำโกหกของเมือง ตามสัญญา ผู้ชนะต้องได้แต่งงานกับนางไอ แต่เจ้าเมืองกลับทำสีหน้าฉุนเฉียว ข้าใบยกลูกสาวให้คนใบหูหัวนอนปลายตีน คำพูดนั้นทำให้พังคีเดือด เขาตวัดตามมองเจ้าเมืองด้วยสายตานาค ควันสีม่วงลอยขึ้นจากฝ่ามือเขา มนุษย์เจ้ากล้าผิดสัตย์งั้นหรือ พื้นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อย แต่ไม่มีใครทันสังเกต ความลับเปิดเผย คืนนั้น ผาแดงพานางไอหนีออกจากเมือง พังคีติดตามมาอย่างรวดเร็ว กลางป่ามืดสนิท ทันใดนั้นพังคีแปลงร่าง เสียงขดเคี้ยวของเกล็ดนาคดัง ฉึกฉึกลำตัวนาคยักษ์ยาวเป็นร้อยวาดไปมา นางไอกรีดร้อง ผาแดงชักดาบออกสู้ทันที การต่อสู้ดุเดือด จนสุดท้ายพังคีพลาดท่าและถูกสังหาร เลือดนาคหยดลงพื้น ก่อเสียงก้องสถานโลกมนุษย์ พญานาคถล่มเมือง ใต้บาดาลพญานาคร้องคำรามด้วยความอาฆาต กองทัพนาคนับร้อยเลื้อยตามกันขึ้นสู่ผิวน้ำ เสียงฟ้าผ่าฉีกท้องฟ้า ลมพายุหมุนแรง แผ่นดินสั่นเป็นคลื่น หนองหานแตกออกเป็นรอยแยกยักษ์ น้ำสีดำพวยพุ่งขึ้นมาจากใต้พิภพ ถาโถมเข้าเมืองหนองหานราวกับมังกรกินเมือง บ้านเรือนจมหาย ผู้คนร้องไห้หนีตาย เสียงนาคคำรามสถานไปทั่วทุ่ง ผาแดงพานางไอหนี ทว่าคลื่นน้ำยักษ์สูงเท่าภูเขาก็ซัดเข้าใส่ทั้งคู่ เสียงสุดท้ายคือเสียงของนางไอร้องเรียกชื่อผาแดงก่อนจะถูกกลืนหายไปพร้อมกัน เมืองหนองหานดับสิ้น เหลือเพียงหนองน้ำกว้างใหญ่ที่ผู้คนเรียกว่าหนองหานหลวง และทุกค่ำคืนที่เงียบสงัด คนแก่เฒ่าต่างเชื่อว่าเงาแดงบนผาหินและเสียงลมหวีดหวิว คือผาแดงและนางไอ ผู้ยังคงตามหากันไม่จบสิ้น